หลายคนไม่รู้นะครับว่าเพจตัวเองเนี่ยนะครับสร้างรายได้ได้แล้วนะครับจากคลิป Reel นะครับโดยมันจะมีเมนูนี้โผล่ขึ้นมานะครับโฆษณาในคลิป Reel ตอนนี้ Reel เนี่ยนะครับได้รายได้เยอะที่สุดแล้วในแพลตฟอร์มคลิปสั้นนะครับ
ก็ใครที่ลงคลิปสั้นบ่อยๆนะครับอยากจะให้ไปเช็คตามนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือนะครับเราผ่านเงื่อนไขการสร้างรายได้จาก Facebook หรือเปล่าก็คือต้องเป็นต้นฉบับนะครับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับเป็นเพจหรือว่าโหมดมืออาชีพละเมิดกฎของเขานะครับเราก็ได้รับเชิญครับไอ้ตรงได้รับเชิญนี่นะครับบางคนไม่รู้ตัวว่าได้รับเชิญแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังบ้านนะครับก็ให้ไปที่เพจของเราในมือถือนะครับตรงหน้าแรกอ่ะให้กดคำว่าดูเครื่องมือนะครับตรงแดชบอร์ดมืออาชีพเนี่ยนะครับมันจะมีสองจุดก็คือสมัครเพื่อสร้างรายได้ตรงนี้นะครับกับตรงนี้ครับการสร้างรายได้ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกครับว่าเราเปิดรายได้จากอะไรได้บ้างนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาเปิดตรง Reel นะครับก็คือกดเปิดสร้างรายได้ได้เลยนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เคยกรอกข้อมูลบัญชีผู้รับเงินนะครับเขาก็จะให้เพิ่มข้อมูลนะครับขั้นแรกก็เลือกก่อนนะครับว่าเป็นประเทศไทยนะครับแล้วก็เลือกเป็นบุคคลนะครับถ้าเป็นบริษัทก็เลือกบริษัท ชื่อนามสกุลนะครับก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลภาษาอังกฤษนะครับวันเดือนปีเกิดเนี่ยเราใส่เป็นพศไปได้ครับเดี๋ยวระบบมันจะแปลงเป็นคศให้เราเองนะครับเสร็จแล้วก็กรอกที่อยู่นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยประเทศไทยเราอ่ะขึ้นต้นด้วยหกหกนะครับแทนศูนย์นะครับต่อมาเนี่ยนะครับเขาจะถาม ที ไอ เอ็น นะครับซึ่งก็คือเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของเรานะครับเลขบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะครับส่วนใครที่จดมูลค่าเพิ่มนะครับเราก็ใส่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ได้จดแวตหรอกครับก็ใส่ไม่ต้องใส่อะไรนะครับตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เป็นการเปิดการสร้างรายได้จาก Reel แล้วนะครับต่อไปจะเป็นการเพิ่มบัญชีธนาคารนะครับเราก็ไปเพิ่มบัญชีผู้รับเงินนะครับก็ถ้าใครที่รับเป็นบัญชีธนาคารนะครับก็เลือกนะครับลิงก์บัญชีธนาคารแต่ว่าเขาจะให้เรากรอก Swift Code ด้วยนะครับ Swift Code เนี่ยนะครับสามารถไปหาได้จากเว็บไซต์นี้นะครับเราธนาคารอะไรดีสุดนะครับผมว่าธนาคารกรุงเทพดีสุดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเรากรอกอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับเขาก็จะให้เรากรอกภาษีครับเพื่อยืนยันว่าเราเนี่ยนะครับไม่ใช่คนอเมริกันนะครับเราไม่ได้สร้างรายได้จากในประเทศเขานะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า ดับเบิลยู แปด บี เอ็น นะครับตรงนี้ก็ติ๊กตามนี้ได้เลยนะครับก็คือไม่ไม่นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่คนอเมริกันนะครับเราไม่ได้รับเงินแทนคนอื่นนะครับอันต่อมาเนี่ยครับก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ติ๊กตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับนี่เราไม่ได้สร้างรายได้ในอเมริกานะนะครับเราก็ติ๊ก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ นี่นะครับสุดท้ายนะครับก็ให้เรายืนยันนะครับแล้วก็จะเป็นการเซ็นนะครับเซ็นก็ใส่ชื่อนามสกุลของเราครับไม่มีอะไรนะครับนี่เรียบร้อยแล้วครับ ดับเบิลยู แปด บี เอ็น นะครับอันนี้ต้องกรอกทุกคนนะครับเพื่อที่จะรับเงินนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับตรงนี้เนี่ยถ้ามันขึ้นหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับเขาก็จะโอนเข้ามาบัญชีธนาคารเราครับ